สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์ปุ๋ยอีกครั้งนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Toyota Best สาขาพังโคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำในส่วนของ Toyota Fortuner Legender นะคะ คุณรู้หรือไม่ว่านอกจาก Toyota นะคะมีออปชันมากมายแล้วยังมีห้องผู้โดยสารที่กว้างขวางนะคะ มาพบกันเลยค่ะ นอกจากห้องโดยสารที่กว้างขวางนะคะ ยังมีเจ้านี่เลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยของคนนั่งตรงกลาง เสียบ แล้วก็ เสียบ เป็นไงบ้างคะ3 step ที่เซลล์ปุ๋ยแนะนำไปนะคะ ต่อไปเราก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะคะ เราได้ความปลอดภัยเหมือนกับเพื่อนทั้งสองท่านเลยนะคะ แนะนำโปรโมชั่นดีๆนะคะ ติดต่อกับเซลล์ปุ๋ยที่ปรึกษาการขายได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ